เอาละครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอยู่กันกับในเกม Home Sweet Home Survive นะ แล้ววันนี้ผมไม่ได้มาแนะนำตัวละครอะไรนะเพราะยังไม่มีตัวใหม่เข้ามาตัวละครอื่นๆผมได้แนะนำไปหมดแล้วนะทั้งฝั่งผีและฝั่งคน เพื่อนๆสามารถเข้าไปหาดูกันได้ในช anel ของผมนะ แล้วก็ วันนี้ที่ผมจะมาแนะนำก็คือกลุ่ม Discord ของทาง Official Home Sweet Home นะเป็น Discord ของทาง Official โดยตรงเลย สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหาเพื่อนเล่นเป็นทีมนะสำหรับฝ่าย Survival ถ้าใครอยากเล่นเป็นทีมสองคนสี่คนสามคนก็แล้วแต่เพื่อนๆจะหา สามารถไปหากันถ้ามาคนเดียวแล้วไม่รู้ว่าจะไปเล่นกับใครเราสามารถไปหาใน Discord ได้นะ ก่อนอื่นเลยก็เปิด Discord ขึ้นมาก่อนนะ หวังเพื่อนๆจะโหลด Discord กันมาแล้วนะถ้าใครไม่มีก็สามารถไปหาโหลดได้ใน Google เลยนะ โอเคครับหลังจากเราเปิด Discord ขึ้นมาแล้วนะเพื่อนๆสามารถเอ่อ search ห้องเนี่ย ของ Home Sweet Home Survive ได้นะหรือไม่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้กดนะที่กดแล้วจะเข้ามาในห้องนี้เลย นี่นะครับนี่คือเป็น Discord ทางของของทาง Official โดยตรงเลยนะมีแอดมินเบลอยู่นะ แล้วก็ ถ้าใครเข้ามาได้แล้วอ่ะ เขาจะมีแนะนำนะว่า อ่ามีกฎข้อมูลอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้นะหรือว่าจะติดต่อ รวมทั้งมีช่องทางการประกาศเอ่อการประกาศข่าวสารต่างๆอยู่ใน Discord ด้วย รวมถึงสถานะของเซิร์ฟเวอร์ก็มีให้เราดูอยู่นะนี่ตรงนี้เราสามารถเลื่อนมาดูล่าสุดได้เลย อัปเดตร้านค้าก็มีนะในนี้มีแจ้งเตือนทุกอย่างเลยถ้าใครไม่ได้เข้าดูหน้าเว็บนะ แล้วก็ ทาง อ่าอ่าอันนี้คือลิงก์ Discord ของเขานะถ้าเพื่อนๆหา search หา Discord ของเขาไม่เจอเนี่ยถ้าเราจะ search เราสามารถ search ได้ว่า Home Sweet Home Survive Official ได้เลยนะก็จะเจอแต่ถ้าใครหาไม่เจอเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้จอยเข้ามานะ ซึ่งตอนนี้ก็มีออนไลน์อยู่ถึง สามพันหกร้อย คนเลยแล้วก็มี member อยู่ถึงประมาณ หกพันห้าร้อย เลยนะ แต่ผมจะบอกไว้ก่อนนะว่าเวลาเข้ามาเพื่อนๆจะไม่เห็นห้องไทยอย่างนี้นะ ห้องภาษาไทยเนี่ยเวลาเพื่อนๆเข้ามาถึงอ่ะ ผมจะทำให้ดูนะ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ ตัวนี้นะ อ่าตัวนี้ Lolly Selection เนี่ย อ่าฮะนี่ เดี๋ยวผมจะซูมไว้ให้ดูนะพอกดเข้าไปตรงนี้เสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นไปบนสุดเลยนะและให้เพื่อนๆกดตรงนี้ กดตรงหัวใจตรงนี้นี่เห็นไหมพอเพื่อนๆกดแล้วอ่ะ ทาง อ้าวของผมหายไปแล้ว เดี๋ยวผมกดใหม่นะนี่นี่ตอนแรกเพื่อนๆเข้ามาจะเป็นอย่างนี้เลยนะ หน้าของเพื่อนๆตอนแรกอ่ะ มันจะไม่มี Channel ภาษาไทยอยู่นะ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วให้เพื่อนมากดตรงนี้ Lonely Selection นี่นะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่าดูไว้นะ แล้วก็เพื่อนๆเข้ามามันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นไปให้บนสุดเลยนะ แล้วกดตรงอีโมจิตรงนี้ รูปเอ่อตาหัวใจเนี่ยพอกดไปหนึ่งที ทีนี้ภาษาไทยเราก็จะมานะ ทั้ง ห้องภาษาไทยต่างๆเนี่ย ไทยหนึ่งไทยสองไทยสามไทยสี่ไทยห้าไทยหกแล้วแต่เลยนะว่าเขาจะมีคนสร้างไว้เท่าไหร่ นี่ก็มีคือเพื่อนๆที่เล่นกันอยู่ใน Discord นะ แล้วก็ มันมีถ้าเพื่อนๆแบบไม่รู้ว่าจะเข้าไปเล่นกับใครจริงๆหาห้องไหน เราสามารถนี่ หาห้องเล่นเกม เราเลื่อนลงมากดที่ชุมชนนะ แล้วก็จะมีหาห้องเล่นเกมอย่างนี้ จะมีคนประกาศอยู่เลยเนี่ย อย่างเช่นตอนนี้นะ ที่เขาประกาศกันอยู่ก็ขาดสองอย่างนี้นะ เล่นผีมาคุยกันได้อะไรประมาณนี้ ว่างหนึ่งมือใหม่ชิวๆ โอเค ถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะเข้าเพื่อนๆก็กดจอยเข้าไปได้เลยนะ เราก็เลื่อนหาดูนะครับ อ่า พยายามเลื่อนมาล่างสุดนะ เพราะล่างสุดเนี่ยจะเป็นห้องล่าสุด อย่างเช่นห้องนี้ก็เพิ่งจะประกาศไป หรือเปล่า หรือเพื่อนๆอาจจะเข้าไปเอง เข้าไปใน channel พวกนี้เองแล้วก็ สร้างมาประกาศรับคนเข้าไปเล่นด้วยเลยก็ได้นะ นี่ขาดสองอะไรพวกนี้ ถ้าเรากดจอยไปเราก็จะเด้งเข้าไปห้องเขาเลยนะ โอเคครับผมนี่ก็เป็น ช่องทางง่ายๆนะสำหรับใครที่เล่น Survival แล้วก็เบื่อที่จะเล่นคนเดียวอยากหาเพื่อนเล่นด้วย แล้วไม่มีใครเล่นนะ สามารถเข้ามาหากันใน Discord ของทาง Official Home Sweet Home ได้เลยนะสำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้า ยังไงถ้าชอบถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับทุกคน ยังไงก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ